แรงงานเมียนมา น้อยใจให้ญาติ ทิ้งให้อยู่คนเดียว ทีนี้ก็เลยไปคว้าเอาสากไล่ตีไล่ฆ่ากัน อีกฝ่ายโมโหและหยิบกรรไกรแทงสวนดับอนาถครับเอาเนาะ เหตุการณ์นี้ตำรวจที่โรงพักบางปะอินพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยอยุธยา ได้เข้าตรวจสอบเหตุแรงงานชาวพม่าแทงกันตาย ภายใน ห้องพักแห่งหนึ่ง เป็นหอพักเนาะ ที่ตำบลบ้านสร้าง อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภายในห้องพักชั้นที่2ที่เกิดเหตุพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชาย ชาวพม่า ทราบชื่อ นายหงลินกันแล้วกันเนาะ อายุ37ปีนอนตายอยู่หน้าห้อง สภาพศพนอนตะแคง ไม่สวมเสื้อ นุ่งกางเกงขาสั้นลายสีรุ้ง มีเลือดไหลออกมาจากศีรษะ บริเวณหน้าอกมีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคม บาดแผลลึกตรวจสอบบริเวณโดยรอบไม่พบร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินแต่อย่างใด และทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นญาติกับผู้ตายหลังก่อเหตุได้หลบหนีไปกบดานอยู่ที่หอพักอีกแห่งหนึ่ง ห่างไปประมาณ200 เมตรจึงนำกำลังไปจับตัวได้เรียบร้อย ชื่อนายเยลินอองครับอายุ25 ปีนะเยลินออง อันนี้เป็นมือกันไก่ครับ แต่คนที่ตายชื่อหงลินนะครับ ตำรวจได้ทำการสอบสวนโดยผ่านล่ามชาวพม่า ด้วยกันทราบว่าผู้ตายและผู้ก่อเหตุเป็นญาติพี่น้องกันครับเอา เป็นพี่น้องกันคือขากันเนาะบัดนี้ มาทำงานอยู่ที่โรงงานเดียวกัน และพักอาศัยอยู่ห้องเดียวกันหอพักเดียวกัน ก็อยู่ด้วยกันมานานหลายปีแล้วครับ จู่ๆผู้ก่อเหตุ ได้คบหากับแรงงานสาวชาวพม่าด้วยกัน และทั้งคู่ได้ย้ายไปใช้ชีวิตร่วมกันที่หอพักแห่งใหม่ เป็นเหตุทำให้ผู้เสียชีวิตไม่พอใจ ที่ผู้ก่อเหตุทิ้งให้อยู่คนเดียวเอา แล้วไปอยู่กับแฟน เอา อันเพื่อนกัน แล้วไปมีเมียก็ไม่ได้หรือยังไง เอ๊ะเบิ้นอันสองคนนี้มักกันบ่หรือจังไง <laughs> ไม่ใช่ไอ้แรงงานสองคนนี้ เป็นแฟนกันเหรอ ผู้ชายกับผู้ชายคบกันบ่หรือจังใด ปกติด้วยธรรมชาติของมนุษย์ เพื่อนไปเอาเมียเราก็ต้องดีใจใช่ไหม ถึงเราจะเคยเรียนหนังสืออยู่ด้วยกันเคยคบกันเป็นเพื่อนกันหรือเป็นเพื่อนขี้เหล้าด้วยกัน เราได้ยินข่าวว่าเพื่อนเอาเมียเขาก็ดีใจตัวเนาะไปซอยดองเขาสั่นตัวค่อยจะถือ เขาแต่งงานเขามีครอบครัวเขาไปอยู่บ้านหลังใหม่ เราจะมาน้อยใจอะไร เพื่อนมีเมียเราก็มีเมียสิมันจะเป็นอะไรทำไมเราไม่หาเมียเป็นของตัวเอง โอ้ยเป็นตะงึดครับ เพื่อนที่อยู่ห้องเดียวกันบ้านเดียวกันเขาแต่งงานแล้วเขาไปอยู่กับเมีย อันนี้น้อยใจครับ ที่เพื่อนปล่อยให้อยู่คนเดียว ก็เลยคว้าสากไล่ตีเขาเพื่อนก็เลยใช้กรรไกรแทงสวนดับอนาถครับ บอยมันถึงมันหวงกันบ่ จนกระทั่งคืนวันเกิดเหตุเวลาประมาณ ตีสาม เศษ ของคืนวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้ตายน้อยใจเป็นทุนเดิม ได้เดินทางไปที่หอพักของผู้ก่อเหตุ ทั้งคู่เกิดต่อว่ากันมีปากมีเสียงกันโอ้ยผมว่ามันมักกันคู่นี้ สงสัยจะหึงหวงกันแล้วครับ ผู้ตายได้ใช้อาวุธที่อยู่ใกล้ตัวก็คือเป็นสากกระเบือ ไล่ตีผู้ก่อเหตุ ผู้ก่อเหตุจวนตัวก็เลยใช้กรรไกรแทงสวนมา ดับอนาถครับพี่น้อง จากนั้นผู้ก่อเหตุได้ พาผู้ตายไปไหนนี่ เดี๋ยวเด้อ ผู้ก่อเหตุได้พาผู้ตายตอนนั้นยังไม่ตาย เอาไปส่งหอพัก ของผู้ตาย ความหมายคือผู้ตายนี่นำไป มองที่เขาอยู่กับเมีย หลังจากแทงแล้วก็เอาผู้เจ็บ มาส่งที่หอพัก ของผู้เจ็บ ที่แรกยังไม่ตายต่อมาตาย ความหมายก็สิคิดว่าเพื่อนจะไม่ตายเนาะคิดว่าเจ็บเฉยๆ แต่ที่ไหนได้ตายครับพี่น้อง แทนที่จะเอาไปส่งโรงพยาบาลเอาไปส่งหอพักมันก็เลยตายครับพี่น้อง ตอนนี้จับกุมได้เรียบร้อย ชื่อนายเยลินอองครับอายุ 25 ปีเป็นเพื่อนกัน ด้านเจ้าที่ตำรวจก็จะทำการสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์พร้อมทั้งประสาน เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง สถานทูตเมียนมาเพื่อดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมาย พร้อมกับส่งร่างผู้เสียชีวิต ไปชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง ที่นิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีต่อไป ครับคนบ้านเดียวกันนี่